มูซันที่เห็นมุซันคนนั้นคนแรกก็รู้เลยนะครับว่า
วันนี้ก็มาอยู่กับผมในมัวช่อง Mammoth1588 วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft
ซึ่งว่าเขาเห็นของเขา แล้วทำให้มูซันจึงตัดสินใจลุกขึ้นเป็นไส้เพื่อจัดการพวกมนุษย์คนนั้นแต่ว่ามูซันก็ต้องตกใจนะครับเพราะนอกจากนักล่าอสูรคนนั้นจะหลบการโจมตีของเขาได้นักล่าอสูรคนนี้ยังเข้ามาโจมตีมูซันอย่างเจ็บสาหัสเป็นครั้งแรกตั้งแต่กลายมาเป็นอสูรนอกจากจะโดนโจมตีจนเจ็บหนักแล้วตัวแผลที่เขาโดนฟันเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมูซันทำอะไรไม่ถูกเลยครับเลยต้องรีบขึ้นไปคอมหัวของตัวเองไม่ให้ร่วงลงมาและก่อนที่จะทำอะไรต่อนักล่าอสูรคนนั้นก็เดินเข้ามาถามกับมูซันว่าเจ้าคิดว่าชีวิตคืออะไรมูซันไม่ได้ตอบอะไรออกไปนะครับในตอนนี้มูซันทั้งตกใจและก็โกรธจัดจนหน้าแดงไปหมดส่วนทามายะที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะเข้ามาช่วยเหลือเขานะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะแสดงท่าทีอยากให้เขาโดนนักล่าอสูรคนนี้จัดการซะด้วยซ้ำพอนักล่าอสูรคนนั้นเดินเข้ามาตั้งใจจะปิดจ็อบมูซันที่เห็นว่าถ้าตัดสินใจสู้ต่อตัวเองน่าจะไม่รอดแน่ๆเขาก็เลยตัดสินใจเพื่อตามหาข้อมูลแล้วก็ทดลองสร้างยานดอกพิกังสีน้ำเงินปลอมเป็นเกอิชาสาวเพื่อเอาไว้รวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆแล้วก็ออกคำสั่งพวกมนุษย์เพื่อตามหาดอกพิกังสีน้ำเงินในช่วง
ครับ EP 6 นะครับ โอเค โอเคเข้ามาแล้ว นี่นี้
บอลลอนวอแต่บอลลอนแต่บอลลอนแต่
กลางวันหรือว่าสวมรอยเป็นผู้ชายที่เป็นเศรษฐีนะครับเพื่อสูบเงินหลายร้อยปีหลังจากนั้นนะครับมูซันในร่างผู้ชายที่กำลังเดินมาจนมูซันเนี่ยอยากที่จะจัดการกับนักล่าอสูรคนนี้ในตอนนั้นมูซันที่เห็นว่าวุ่นวายพอแล้วก็เลยลากภรรยากับลูกออกมานะครับแล้วบอกว่าเขาจะแยกตัวไปคุยกับตำรวจสักหน่อยหลังจากที่แยกไร้ขอบเขตสักพักมูซันก็ออกมานะครับแล้วก็บอกว่าเขาไม่พอใจแล้วล่ะที่รุยอสูรข้างแรมที่
อุ้ย เนื้อที่ไหน
อยู่หลังบ้าน
น่าโดนจัดการไปแล้วแล้วก็ถามอีกว่าทำไมพวกข้างแรมถึงได้อ่อนแอกันขนาดนี้ร้อยกว่าปีมานี้ไม่เคยมีอสูรข้างขึ้นโดนนักล่าอสูรจัดการเลยมันมีแต่ข้างแรมนี่แหละที่เปลี่ยนคนไม่หยุดและยิ่งพวกข้างแรมอ่อนการที่มูซันเห็นแล้วไม่พอใจก็เลยจัดการกินพวกที่เหลือไปจนหมดนะครับเหลือแค่เพียงอสูรข้างแรมที่หนึ่งที่ชื่อเอมิมูซันถูกใจท่าทีของเอมิมากๆนะครับจนเลือกที่จะแบ่งให้เอเน่เพิ่มแล้วบอกว่าให้ไปจัดการกับนักล่าอสูรที่เหลือของพวกเขาได้เลยแต่ว่าอสูรคนนั้นก็ไปคนแรกแต่ก็รู้ตัวอีกทีหนึ่งว่าพวกนักล่าอสูรคนนั้นก็หายจากตัวเหมือนกันนะครับและหลังจากนั้นมูซันก็ได้เจอกับตัวละครที่สองชื่ออาคาสะรายงานภารกิจอาคาสะบอกเขาไปตามหาข้อมูลเกี่ยวกับดอกพิกังสีน้ำเงินไม่เจอแต่ว่าสามารถจัดการสายลับไปได้หนึ่งคนมูซันที่ได้ฟังก็ของขึ้นทันทีนะครับเพราะว่าเอมิเพิ่งโดนจัดการไปแล้วอาคาสะเนี่ยก็ทำอะไรไม่ถูกใจมูซันเห็นแผลอาคาสะแล้วบอกอาคาสะเนี่ยเคยเป็นคนที่เรานับถือนะแต่ดูเหมือนนักล่าอสูรคนนี้อ้างสาไปไม่ใช่หรือไงทำไมไม่จัดการมันตั้งแต่ตอนเป็นยังอยู่มูซันจึงจัดการมันไปส่วนอาคาสะก่อนที่จะบอกกับอาคาสะว่านักล่าอสูรคนนี้เป็นคนอสูรข้างขึ้นก็ตกต่ำลงเหมือนกันสินะแล้วหลังจากนั้นไม่นานมูซันก็โดนหัวร้อนออกมานะครับเพราะว่าอสูรข้างขึ้นที่เหลือก็โดนนักล่าอสูรจัดการไปแล้วมูซันก็
เนื้อขอขุดเหมืองก่อนนะ
ดาว
ต้องใช้อสูรข้างขึ้นที่ปลอมเข้ามาในปราสาทไร้ขอบเขตเหมือนพวกข้างแรมก่อนหน้านี้นะครับแล้วภาพก็วนๆไป
ซอมบี้ดาว เด็ดเด็ด
เอาหนูไม่เอาไปจากบ้านทำไม
หลายรอบมูซันที่ได้ข้อมูลบางอย่างแล้วบอกว่าเขาเลือกที่จะไม่รู้ว่าจะนักล่าอสูรจะเพิ่มขึ้นมาทำไมนอกจากจะอ่อนแอจนโดนจัดการในรอบหลายร้อยปีแล้วดอกพิกังสีน้ำเงินก็ตามหาไม่เจอตระกูลอุรุยาชิกิที่เป็นหัวหน้าหน่วยของนักล่าอสูรก็หาไม่เจอนี่มันภารกิจที่ให้ไปเป็นร้อยปีแล้วไม่เห็นว่าสำเร็จสักอย่างเลยจนมีอสูรข้างขึ้นคนหน้าที่ชื่อไคโตะเดินเข้ามาบอกเขาว่าเขามีข้อมูลที่จะทำให้ความฝันของมูซันเป็นจริงมูต่อไปนี้ก็มาตามหาดอกพิกังสีน้ำเงินอีกแล้วเขาเปลี่ยนเป้าหมายไปที่มูซันอย่างใจมูซันสั่งให้อสูรข้างขึ้นที่ 4 คนที่เหลือไปใช้ความสูงตามหาของที่มั่นของพวกนักล่าอสูร
เฮ้ย เหล็ก
ขอใจเย็น
จนกระทั่งไม่สามารถที่จะตอบอะไรได้ในหลังจากพวกนักล่าอสูรที่เหลือ
เชียร์เจอเหล็กแล้ว
ก็จะเอาตัวของที่สู้กับนักล่าอสูร
เหล็กเยอะ
มูซันจึงความ
งั้นขอมั่งสิเจอ
ใน
ส่งมาให้หนูก็ให้ระเบิดครึ่งหนึ่ง
ของเขาเรียกว่า ชื่อคางยะผู้เข้าฝันถึงนักล่าอสูรมุซันเห็นคางยะในสภาพที่ป่วยก็เลยโมโหโจมตีไปนะครับแต่ก็โดนมุซันกันได้มุซันเห็นคางยะและคุยกันตัวมุซันก็ตะโกนว่าตัวเขาเป็นคนที่เขาไม่ใช่ของเขาข้างในสองแล้วก็คางยะเริ่มโมโหครับเพราะว่ามันมีคนมาหลอกให้เขาผนึกอสูรของมุซันได้เลยมันทำให้มุซันโมโหและความรู้สึกแปลกๆด้วยมุซันได้ยินฟันหมดจนต้องอสูรเหมือนกันนะครับก็เลยการเปลี่ยนของมุซันและก็อสูรไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้เกิดของทุกคนในตอนนี้ซะแล้วมุซันบอกว่าเขาเคยอ่านแล้วว่าของคนพวกนี้ตัวเขาไม่เคยได้อ่านในเจ็ดสวรรค์เลยไม่เคยเห็นแม้แต่พระเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแล้วพอพูดเสร็จมุซันก็โดนคางยะถามขัดขึ้นมานะครับว่าตัวเขาฝันถึงเด็กคนนั้นก็ดันประสานขึ้นมาจนเห็นทุกอย่างนอกร้านเรื่องนี้ทำให้มุซันโมโหมากๆนะครับแล้วก็งัดพลังออกมาจนร่างกายของ
ฉันขอบ้านเสร็จ ทุกคนครับตอนนี้ข้างนอกชุลมุนมาก ตอนนี้
ต้องมากิน
เขาเปลี่ยนไป
ข้างนอก
เนื้อดี
ที่หลัง
ผม
กว่า
เริ่มมีแส้งอกออกมาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เริ่มโจมตีแบบจัดเต็มใส่พวกเสาหลักทันทีพวกเสาหลักบุกเข้ามาโจมตีมุซันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าต่อให้โดนเสาหลักเข้ามาประชิดตัวเท่าไหร่มุซันก็ไม่ได้คิดจะหลบด้วยซ้ำเพราะว่าทุกครั้งที่เขาโดนฟันเข้ามาร่างกายก็จะฟื้นฟูทันทีเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทางกลับกันพอโดนโจมตีสำเร็จพวกเสาหลักก็จะอยู่ในระยะการโจมตีพอดีนะครับมุซันก็เลยตั้งใจจะจัดการเสาหลักทุกคนไปพร้อมๆกันและในการโจมตีเนี่ยมุซันตั้งใจที่จะใส่เลือดของตัวเองผสมเข้าไปด้วยนะครับมันเป็นเลือดที่มากพอจะทำร้ายมนุษย์ได้แต่มันก็ไม่ได้เยอะเกินไปจนเปลี่ยนคนพวกนั้นให้กลายเป็นอสูรแต่ว่าในตอนนั้นเองพวกเด็กๆในกลุ่มนักล่าอสูรก็เข้ามาปกป้องเสาหลักทุกคนเอาไว้นะครับโดยใช้ตัวเองเป็นโล่มนุษย์เพื่อให้เสาหลักรอดจากการโจมตีไปได้พอสู้กันมาได้สักพักเลือดที่ผสมอยู่ก็เริ่มออกผลนะครับนักล่าอสูรเหล่านั้นทุกคนเนี่ยหันไปเห็นทันจิโร่อยู่ในสภาพที่เหมือนกำลังจะทรมานอยู่มุซันปักหลักต่อสู้มานานพอจนเสาหลักทุกคนโดนเขาโจมตีไปหมดแล้วนะครับพิษจากเลือดของเขาก็
ตายไปแล้วรอบหนึ่ง ดูสิครับ creeper ระเบิด แม่ที่รัก ขอหน่อยได้ไหม ในนี้มีอะไรไหมเฮ้ยมีไม้อยู่ เอ้ย เราเอาไม้มาทำเชื้อเพลิง
เราได้เหล็กสุกมาแล้ว 2 อัน
ทำให้พวกเสาหลักเนี่ยเริ่มที่จะต่อสู้ได้น้อยลงเรื่อยๆแต่ว่าในจังหวะที่มุซันสู้อยู่อยู่ๆก็มีแมวกระโดดมาอย่างเหมือนจะ
เหล็กสุก
เพื่ออย่างเหล็กสุก
ไม่รู้นะครับที่หลังของแมวตัวนั้นมีเครื่องกินยาอะไรสักอย่างติดเอาไว้ก่อนที่ยาพวกนั้นจะพุ่งเข้าไปหาพวกเสาหลักที่อยู่ใกล้ๆพอเสาหลักพวกนั้นได้รับยาเข้าไปก็กลับมาเคลื่อนไหวได้เต็มที่อีกครั้งนะครับทำให้มุซันรู้ตัวทันทีว่ายาพวกนั้นเนี่ยมันเป็นเซรุ่มที่ทามายะทำเอาไว้เพื่อใช้รักษาการทำลายเซลล์จากเลือดของเขาและหลังจากนั้นไม่นานนะครับมุซันก็เห็นดาบของเสาหลักคนหนึ่งที่ใส่เสื้อคลุมลายพรางเปลี่ยนไปเป็นสีแดงแต่เหมือนว่าเสาหลักคนนั้นจะตั้งสมาธิมากไปนะครับจนชะงักไปมุซันก็เลยตั้งใจจะเก็บคนหนึ่งให้มันจบๆแต่ว่าเสาหลักคนนั้นก็โดนเพื่อนเรียกสติจนกระโดดหลบไปได้แต่ว่าพอเลือกที่จะกระโดดหลบมุซันก็เลยเห็นโอกาสอีกรอบนะครับเพราะว่าอีก
อ๋อ แม่มด แม่ ข้างนอกมีแม่มดอยู่
โอเคหนูได้เหล็กมา 6อันแล้ว
ฝั่งก็น่าจะหลบการโจมตีของเขามาที่รออยู่ได้แต่ว่าก็ต้องตกใจที่อยู่ๆตัวของเขาก็โดนตัดจากใครก็
เอาไปทำชุดเกราะแล้ว ก็รีบไป
อ่ะพี่มดเอาไปนี่
ไม่รู้แถมรอยตัดเนี่ยมันยังไม่เหมือนรอยดาบคาตานะปกติด้วยมุซันพยายามมองหานะครับว่าเกิดจากใครแต่ว่า
เอาไปทำชุด เกราะ
ขอโทษ
ทำไมเอาไปทำชุดเกราะเพราะว่าข้างนอกมีแม่มด
ก็หาไม่เจอจนเขาโดนโจมตีอีกครั้งนะครับทำให้มุซันเริ่มนึก
ส่งกลิ่น
เอาไปทำชุด
ขึ้นได้ว่าใครกันแน่ที่
หอม
เกราะ
กำลังโจมตีเขาอยู่มุซันเริ่มรู้นะครับว่ามันมีนักล่าอสูรที่ซ่อนตัวอยู่จากมวลอสูรโลหิตของทามายะพอรู้ถึงที่มามุซันก็ใจเย็นลงนะครับแล้วก็สังเกตสนามรบตรงหน้าอีกครั้งเพื่อตามหาตัวตนของคนที่ซ่อนอยู่จากฝุ่นที่ปลิวอยู่จากเสียงของลม
หวน จวนใจ บุษบาเป็น งงพอผมยาว
น้อยครับได้แค่หมวกอะพี่น้อย
จากการเคลื่อนไหวทำให้สุดท้ายมุซันได้รู้ว่ามีคนมาเพิ่ม 3คนก่อนที่จะโจมตีออกไปเพื่อเปิดตำแหน่งนักล่าอสูร3คนที่เป็นแก๊งเดียวกับทันจิโร่รับการโจมตีเข้าไปเต็มๆนะครับแต่พอมุซันมาโฟกัสกับ3 คนนี้ทำให้เป้าหมายที่เขาตั้งใจจะจัดการก่อนหน้านี้เข้ามาโจมตีได้มุซันโดนดาบสีแดงของเสาหลักที่ใส่เสื้อลายพรางคนนั้นฟัน
ขาหมวกเลย แล้ว ก็ถืออาวุธไปสู้กับแม่มดข้างนอกให้หน่อย
ต้องอันนี้นี่แหละ
จนการฟื้นฟูช้าลงนะครับแล้วหลังจากนั้นอยู่ดีๆดาบของเสาหลักทุกคีนที่สู้อยู่ก็กลายเป็นสีแดงกัน
อาวุธชั้นด
ทำไมไม่เอาไปคาบดาบ
หมดและในตอนนั้นเองนะครับที่อยู่เสาหลักที่กำลังสู้ก็ตะโกนบอกเพื่อนว่าให้ทุกคนตั้งสมาธิดีๆจะเห็นร่างกายของอีกฝั่งใช่ไหมและพอมุซันได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะรู้ว่าอีกฝั่งกำลังจะรู้ความลับของตัวเองนะครับว่าเขามีหัวใจ7ดวงกับสมอง5อันมุซันเลยตัดสินใจโจมตีออกมาเป็นวงกว้างที่แรงมากๆนะครับทำให้นักล่าอสูรทุกคนที่อยู่
ทำไมไม่เอาไปคาบขวาน เอ๊ะเดี๋ยวนะ แม่มดแม่มดแม่มด
โอ๊ย
หลังจากที่โจมตีมุซัน
แม่มด
โอ๊ยใครเป็นอะไรใครเป็น
เห็นว่ามันมีนักล่าอสูที่เห็นคน
แม่ม
แม่มด
อื่นสู้แล้วมันขยับไม่ได้นะครับเขาเลยกำลังจะเข้าไป
ใครเป็นอะไรของบ้านใครเป็นอะไร
แม่มดบุกบ้าน
จัดการแต่ว่าก่อนที่จะลงมือทันจิ
บ้านใคร
บ้านพี่มด
โร่ก็โผล่มาขวางจากไหนก็ไม่รู้ในตอนนั้นเองนะครับภาพของทันจิโร่ตรงหน้าเนี่ยก็ซ้อนทับกับพระอสูรที่เคยเกือบจะจัดการเขาได้เมื่อหลายร้อยปีก่อนขึ้นมาทำให้มุซันเริ่มที่จะหงุดหงิดมุซันโดนทันจิโร่ใช้พลังปราณ
มันต้องตกใจขนาดนั้นเลยเหรอผมบอกมอส
อย่าเพิ่งตายนะ
แบบเหนือกว่าพระอสูรเมื่อหลายร้อยปีก่อนเข้ามาโจมตีนะครับทำให้เขาต้องสู้
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
และประเมินสถานการณ์ตรงหน้าไปเรื่อยๆแต่ต่อให้พลังจะเหมือนนะ
ตายแล้ว ขอบคุณ
เลือด
ครับมุซันก็คิดว่าดาบของทันจิโร่เนี่ยสามารถ
ตายแน่
ตายยังมันตายยัง
รุนแรงเท่ากับผู้ชายคนนั้นแค่ยิ่งต่อสู้มุซันก็ยิ่งไม่เข้าใจตามธรรมชาติแล้วเนี่ยคนเราจะต้องเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆยิ่งต่อสู้นานร่างกายก็ยิ่งอ่อนแอลงในตอนนี้มุซันเองก็คิดว่าทันจิโร่เริ่มที่จะเหนื่อยล้าเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าการต่อสู้1
ยังไม่ตายแต่ว่าพี่มดเกือบแต่ว่าพี่มดนี่แหละจะตาย เลือดเหลือครึ่งหัวใจ
ต่อ 1กับทันจิโร่เนี่ยมันยังไม่จบสักทีจนสุดท้ายมุซันก็มารู้ตัวนะครับว่าสิ่งที่ช้าลงมันไม่ได้มีแค่ทันจิโร่แต่ว่ามันเป็นตัวเขาเองด้วยแล้วพอรู้ตัวสิ่งแรกที่มุซันนึกถึงเลยก็คือยาของทามโยะมุซันบังคับเซลล์ในร่างกายของตัวเองเข้าไปถามกับเซลล์ของทามโยะที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายนะครับแต่ว่าเซลล์ของทามโยะก็ยิ้มสะใจออกมาแล้วบอกว่าสมองเยอะไม่ใช่เหรอก็คิดเอาเองสิมุซันก็เลยเหลืออดนะครับแล้วก็ทำลายเซลล์ของทามโยะทิ้งแล้วเลือกที่จะอ่านความทรงจำที่หลงเหลืออยู่ภายในเซลล์แทนจนทำให้มุซันได้รู้ว่ามันมียาตัวหนึ่งที่ทำให้
บองมอส
พอฉันหมดแล้ว
เขาแก่ลงไป50 ปีต่อ1นาทีมุซันตกใจกับผลของตัวยามากๆ
พอฉันหมดสักที
จะ
นะครับเลยลองไล่คำนวณดูว่าตั้งแต่สู้มาเวลามันผ่านไปเท่าไหร่แล้วแล้วพอไล่ประเมินดูมุซันก็สรุปได้คร่าวๆนะครับว่ายานี้น่าจะส่งผลมานานกว่า3ชั่วโมงแล้วเท่ากับว่าตอนนี้ร่างกายของเขา
ไปช่วยสู้
วชิรวัฒน์ทองมา
แก่ไปกว่า 9,000 ปีรู้ตัวอีกทีทันจิโร่ก็เข้ามาโจมตีอีกครั้งนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดมุซันก็ยังจัดการกับทันจิโร่ไม่ได้สักทียิ่งได้ยินอีกาผ่านมาบอกว่าอีกไม่กี่นาทีจะเช้ามุ
อีกแล้ว
พี่มอสเดี๋ยวมาม่าจะตีแล้วนะ
ซันก็ยิ่งร้อนใจนะครับแต่ว่าในตอนนั้นโอกาสที่เฝ้ารอมาตลอดก็มาถึงจนได้ทันจิโร่เผลอลื่นล้มจนเสียหลักมุซันที่เห็นจังหวะก็ไม่ลังเลที่จะไปจัดการแต่ว่าทันจิโร่เนี่ยก็ยังถูกเสาหลักที่ใส่เสื้อลายพรางคนเดิมเข้ามาช่วยอีกครั้งทำให้มุซันหงุดหงิดขึ้นมาอีกนะครับที่จัดการไม่ได้สักทีพอพลาดโอกาสไปมุซันก็โดนเสาหลักกับทันจิโร่เข้ามา
มันเป็นยังไงนักหนาพี่มอส
มาเพื่อถ่ายคลิปอยู่ครับ
ประสานงานกันโจมตีนะครับร่างกายของเขาก็เริ่มจะฟื้นฟูไม่ทันจากผลยาของทามโยะแล้วในตอนนั้นเองที่มุซันต้องตกใจกับร่างกายของเขาอีกรอบเพราะว่าอยู่ที่ร่างกายของมุซันเนี่ยก็มีรอยแผลเป็นโผล่มานับไม่ถ้วนทำให้มุซันนึกย้อนไปถึงผู้ชายที่เคยฝากรอยแผลเป็นนี้ไว้กับเขานะครับที่ต่อให้เวลาผ่านไปเท่าไหร่ฟื้นฟูร่างกายไปขนาดไหนแผลเป็นพวกนี้ก็รักษาไม่หายสักทีเหลือเวลา40นาทีกว่าจะเช้านะครับมุซันที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยตัดสินใจที่จะหนีระหว่างทางมุซันก็วิ่งผ่านร่างของผู้คนในหน่วยนักล่าอสูรนะครับทันจิโร่ที่เห็นแบบนั้นก็โกรธมากๆมุซันโดนทันจิโร่เหวี่ยงดาบของตัวเองเข้ามาใส่แล้วก็ประเมินจากสภาพร่างกายตัวเองตอนนี้มุซันรู้ตัวเลยว่าการโดนดาบพุ่งเข้ามาแบบนี้มันอันตรายกว่าการโดนฟันซะอีกแต่ว่าสุดท้ายในตอนที่เผลออยู่มุซันก็โดนเสาหลักที่ช่วยทันจิโร่เอาไว้เข้ามาจ้วงอยู่ดีนะครับผลจากยาของทามโยะทำให้มุซันเหนื่อยล้ามากๆและนี่แทบจะเป็นครั้งแรกที่ร่างกายของเขาเหนื่อยขนาดนี้ตั้งแต่กลายมาเป็นอสูรทำให้มุซันรู้ตัวทันทีว่านี่คือสถานการณ์ที่อันตรายมากๆมุซันเลยตัดสินใจจะกระจายร่างกายตัวเองไปชิ้นเล็กชิ้นน้อยอีกครั้งนะครับแบบเดียวกับที่ทำเมื่อหลายร้อยปีก่อนเพื่อหลบหนีแต่ว่ามุซันก็ต้องตกใจอีกครั้งเป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถจะใช้พลังในการกระจายร่างของตัวเองได้และในตอนนั้นเองนะครับภายในร่างก็มีเซลล์ของทามโยะโผล่ขึ้นมาบอกว่าตัวยาทั้งหมดมี4ตัว3
ใช่ไหม ไปที่เหมืองพี่หมอหน่อย พี่มดเนื้อ ขอไม้หน่อยได้ไหมมันจะคาบโลก แต่ว่ามาช่วยน้องก่อน แม่มดจัดการข้างหน้า เรียบร้อยแล้ว ป้าแม่มดจัง แล่มากดไม้ให้หน่อยกดไม้ที่ขวาง อยู่อ่ะ ขอไม้หน่อยสิ
ขอไม้กี่ไม้
ตัวแรกเนี่ยจะทำให้ร่างกายของมุซันอ่อนแอลงส่วน ตัวที่4เนี่ยก็คือยาที่จะค่อยๆทำลายเซลล์ในตัวของเขาไปเรื่อยๆพอเป็นแบบนี้มุซันก็เลยตัดสินใจโจมตีครั้งสุดท้ายออกมานะครับการโจมตี
แล้วจะเอาไปคับโล่ป้องกัน โอเคไหม
โอเค
นี้ทำเอาทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยน็อกกันไปหมดทันจิโร่นี่ก็ตัวกระตุกไม่หยุดจากการโจมตี
เหล็กก้อนสุดท้าย
แล้วเปล่าว่าเนื้อยังไม่ได้ใช้เหล็กเลย
จนขยับไม่ได้มุซันในตอนนี้ที่เห็นแบบนั้นมันก็รีบจะวิ่งหนีนะครับร่างกายของเขาย่ำแย่จนใช้มรสุมโลหิตไม่ได้แต่ว่าจนแล้วจนรอดเนี่ยมุซันก็โดนพวกนักล่าอสูรทุกคนผลักเข้ามาขวาง
เอ้า อย่างน้อย พี่มดยังเหลืออีก 6 ก้อนใช่ไหม
ใช่
ทางอีกครั้งทุกคนที่โดนโจมตีไปก่อนหน้านี้เข้ามาทยอยสมทบเรื่อยๆนะครับมุ
เพราะว่า ตอนนี้เช้ายัง
เช้าแล้ว
ซันโดนผลักจนเข้ารุมโจมตีจากนักล่าอสูรทุกคนจนสุดท้ายทันจิโร่ก็ฟื้นขึ้นมาทันแล้วก็พุ่งเข้ามาโจมตีต่อเนื่องอีกรอบนะครับจนซัดมุซันเข้าไปติดกับกำแพงพอเห็นแบบ
ยังเหรอ 20 นาที ถึง
ใช้สึกกองของ
นั้นมุซันก็ตั้งใจจะซัดทันจิโร่ให้มันจบๆไปนะครับเพราะว่าทันจิโร่ในตอนนี้ก็คงขยับมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่ต่อให้พยายามเท่าไหร่ก็จะมีคนมาช่วยทันจิโร่เอาไว้เสมอนะครับถึงขั้นที่มีเสาหลักมารับการโจมตีแทนทันจิโร่ก็มีจนสุดท้ายพระอาทิตย์ก็ขึ้นจนได้มุซันที่เห็นก็ช็อกมากๆนะครับสิ่งที่เขาพยายามจะวิ่งหนีมาตลอดเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าแล้วในตอนนั้นมุซันระเบิดพลังออกมาเพื่อทำลายพื้นที่แถวนั้นแล้วก็ผลักทุกอย่างออกไปนะครับแต่ว่าทันจิโร่ก็ยังดื้อด้านอยู่ตรงหน้าอยู่ดีจนมีเสาหลักคนหนึ่งพุ่งเข้ามาช่วยประคองดาบของทันจิโร่เอาไว้นะครับจนสุดท้ายมุซันก็ไม่สามารถขยับไปไหนได้แล้วเริ่มโดนแสงแดดเผาในที่สุดสถานการณ์ในตอนนี้
ไม่ได้อีก
เห็นนั้นมีโล่แล้ว
คับขันมากๆนะครับมุซันรีบมองหาทางเอาตัวรอดมุซันคิดว่าถ้าหดร่างกายไปเนี่ยต้องโดนแดดเผาในพริบตาแน่ๆก็เลยตัดสินใจสร้างร่างเนื้อออกมาครอบตัวเองเอา
ทำไมออกไปสู้กับมัน
ขอโทษ
ไว้มุซันกลายร่างเป็นเด็กทารกขนาดใหญ่นะครับเขาใช้กายเนื้อบังแดดเอาไว้เพื่อหาทางรอดและทันจิโร่ที่หมดสติไปแล้วในตอนนั้นนะครับก็โดนร่างเนื้อของมุซันดูดกลืนเข้าไปด้วยมุซันในร่างเด็กทารกคนนี้รู้แล้วว่าเขาน่าจะรอดยากแน่ๆนะครับก็เลยตัดสินใจโอนพลังของตัวเองทั้งหมดไปที่ทันจิโร่แล้วคิดว่าทันจิโร่เนี่ยจะต้องกลายไปเป็นตัวตนที่สมบูรณ์แบบกว่าเขาแน่ๆเพราะว่ามีสายเลือดเดียวกับเนซึโกะที่สามารถทนแสงแดดได้ร่างของมุซันพยายามคลานหาทางเอาตัวรอดจนโดนพวกนักล่าอสูรใช้หลายต่อหลายวิธีพยายามหยุดเอาไว้นะครับทั้งรถชนเอาหนังสือมาทับเอารถไฟมาขวางพวกเสาหลักที่ยังสู้ไหวก็เข้ามาโจมตีพยายามรั้งเด็กทารกคนนี้เอาไว้มุซันเองก็ทั้งโจมตีทั้งมุดดินหนีแต่ว่าสุดท้ายร่างเขาก็โดนรั้งเอาไว้กลางแดดจนขยับไปไหนไม่ได้จนในวินาทีสุดท้ายของชีวิตมุซันก็คิดขึ้นมานะครับว่าเขายอมรับว่าสิ่งที่คากายะพูดเอาไว้มันถูกต้องสิ่งมีชีวิตทุกอย่างจะต้องจากโลกนี้ไปสักวันหนึ่งสิ่งเดียวที่เป็นนิรันดร์จริงๆก็คือความมุ่งมั่นในการทำอะไรบางอย่างของคนเราเท่านั้นเพราะว่าต่อให้เป็นเขาเองตอนนี้ก็ยังต้องจากไปเช่นกันมุซันเข้าใจเรื่องนี้ด้วยตัวเองอย่าง
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
บุษบาเป็นลมมีผมยาว
แจ่มแจ้งนะครับแล้วก็ร้องไห้ออกมาก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆสลายไปอ๋อแล้วถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของนักดาบที่เกือบจะจัดการกับมุซันได้ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย
เพราะน้องเป็นสาวแล้วไม่พอ บุษบาสวดจงงงเงงงงเง
ทำไมเธอต้องฟาร์มของใหม่หมดเลยอ่ะ
วันนี้ผมจะมาเล่าชีวิตของเสาหลักแมลงไคทงชิโนบุให้ฟังกันครับ
ของหายหมดเลย
ชิโนบุเกิดมาเป็นเด็กสาวในครอบครัวที่เพียบพร้อมมากๆเลยนะครับพ่อและแม่ของเธอเนี่ยเป็นนักปรุงยาและก็ชิโนบุเนี่ยมีพี่สาวหนึ่งคนนะครับชื่อว่าคานาเอะพวกชิโนบุเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับพวกเธอไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายกับชีวิตนี้และคิดว่าความสุขของพวกเขาเนี่ยก็จะดำเนินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยชิโนบุก็ต้องเจอกับฝันร้ายขึ้นมา
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะบาย